สนับสนุนโดยดร.แท็กออฟ คลินิกลบรอยสักอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก พลตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัยโฆษกพรรคพลังประชารัฐบอกว่าแสดงความยินดีกับรัฐบาลที่สามารถจัดตั้งรัฐบาลแพทองธาร2ได้แบบแลกผลประโยชน์การวางตัวรัฐมนตรีเป็นแบบผิดฝาผิดตัวไม่ดูถึงความรู้ความสามารถแต่อย่างใดคิดเพียงแค่มีสสมาเท่าไหร่ได้โควต้าไปเท่านั้นเอาคนที่เป็นมาเฟียนักเลงหัวไม้มาเป็นรัฐมนตรีแล้วพี่น้องประชาชนจะได้อะไร ถ้ารัฐบาลมุ่งเอาแต่เสียงสนับสนุนรัฐบาลเป็นหลักแล้วจัดสรรโควต้าไปตามสัดส่วนโดยไม่ดูว่าผู้มาเป็นรัฐมนตรีซึ่งถือว่าเป็นเสนาบดีดูแลงานราชการแต่เอาคนที่ไม่เหมาะสมทั้งความรู้ความสามารถและความประพฤติ มาเป็นรัฐมนตรีหรือเสนาบดีแทนที่จะดูคนที่เคยมีความรู้ความสามารถประสบการณ์งานด้านนั้นๆมาทำงานเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติถ้าเป็นเช่นนี้ประเทศจะพัฒนาไปข้างหน้าได้อย่างไรประชาชนจะได้อะไร นอกจากนั่งคอยมองนักการเมืองเอาแต่แบ่งผลประโยชน์กันและกัน เช่นกระทรวงมหาดไทยเป็นกระทรวงสำคัญที่ต้องดูแลความสงบเรียบร้อยภายในดูแลทุกสุขของประชาชนที่พรรคภูมิใจไทยเคยดูแลได้ดีมาก่อนแต่รัฐบาลกลับเอาคนที่ควบคุมได้มาเพื่อผลักดันบ่อนการพนันหรือคาสิโนเสรีการแก้ปัญหาที่ดินอัลไพน์ ที่เป็นปัญหาของตระกูลชินวัตรตลอดจนปกป้องธุรกิจสีเทาในเครือข่ายคนสนิทของรัฐบาลโดยเฉพาะการพนันออนไลน์ตลอดจนปัญหากระบวนการอาชญากรรมข้ามชาติแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่รัฐบาลไม่สามารถแก้ปัญหาได้แต่พอแม่ทัพภาค 2 ปิดด่านตัดท่อน้ำเลี้ยงกลุ่มการพนันปอยเปตจึงชะงักลง กระทรวงสาธารณสุขซึ่งอยู่ในภาวะวิกฤตทั้งด้านการบริหารงานและวิกฤตศรัทธาของบุคลากรในกระทรวง ทั้งนี้ปัญหาประสิทธิภาพในการดูแลประชาชนจากข้อมูลกรมควบคุมโรคพบว่าสัปดาห์ที่ผ่านมามีผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 รายใหม่กว่า 93,000 คนถือว่าสูงสุดของปีนี้ในตอนนี้และยังมีการระบาดอย่างต่อเนื่องปีนี้มียอดผู้ป่วยสะสมมากกว่า 320,000 คนเสียชีวิตสะสมแล้ว 69 รายแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพ และการดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนอ่อนด้อยนอกจากนี้วิกฤตศรัทธาของบุคลากรภายในกระทรวงยังคงดูถูกเหยียดหยามรัฐมนตรีเป็นทุนเดิม หากเอานักเลงหัวไม้มาเป็นรัฐมนตรีเพิ่มอีกอาจได้รับการต้อนรับไม่ใช่แค่รองเท้าแตะเท่านั้น ทำไมไม่หาคนดีๆ ที่แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ให้การยอมรับมาช่วยในการบริหารและพัฒนาประเทศ กระทรวงการคลังที่ต้องรับผิดชอบการเงินการธนาคารของประเทศจากข้อมูลของธนาคารแห่งประเทศไทยภายใต้การประเมินเสถียรภาพและแนวโน้มปี 68 มองว่ามีปัจจัยเสี่ยงอาจกระทบต่อเสถียรภาพระบบการเงินระยะข้างหน้า ทั้งความเชื่อมั่นนักลงทุนที่เปราะบาง และอ่อนไหวต่อทั้งปัจจัยภายในและภายนอกประเทศ จากนโยบายการค้าประเทศเศรษฐกิจหลักรวมถึงบางภาคธุรกิจที่ยังฟื้นตัวช้ามีปัญหาเชิงโครงสร้างและเผชิญกับการแข่งขันจากประเทศคู่แข่งในอาเซียนโดยเฉพาะในปีนี้ประเทศไทยภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยหาให้ประเทศสู่หายนะ GDP ต่ำกว่าประเทศเวียดนามกัมพูชาและลาวที่น่าเป็นห่วงคือ หนี้ครัวเรือนสูงขึ้นความสามารถในการชำระหนี้อยู่ในสภาวะที่น่าเป็นปัญหา ขณะที่ภาพลักษณ์ของรัฐบาลอยู่ในภาวะติดลบทั้งด้านความรู้ความสามารถผลงานความเสี่ยงความเชื่อมั่นในการขายชาติหากรัฐบาลยังคงแลกผลประโยชน์ไปมาการวางตัวรัฐมนตรีเป็นแบบผิดฝาผิดตัวไม่ดูถึงความรู้ความสามารถแต่อย่างใดเอาคนที่เป็นมาเฟียนักเลงหัวไม้มาเป็นรัฐมนตรีแล้วพี่น้องประชาชนจะได้อะไรไม่มีครั้งใดที่วุฒิสมาชิกจะรวมตัวกันยื่นฟ้องท่านนายกเพื่อถอดถอนออกจากตำแหน่ง และไม่มีครั้งใดที่พี่น้องประชาชนจะรักชาติรักแผ่นดินและสามัคคีกลมเกลียวกันออกมาขับไล่ท่านนายกเหมือนเช่นนี้เช่นกัน ด้านนายไพบูลย์นิติตะวันเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐกล่าวว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคสั่งการให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรร่วมลงชื่อกับพรรคร่วมฝ่ายค้านยื่นขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา 151 เนื่องจากไม่สามารถที่จะไว้วางใจนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในการทำหน้าที่ผู้นำรัฐบาลอีกต่อไปเพราะมีพฤติการที่จะนำพาให้ประเทศเข้าสู่ความเสี่ยงส่งผลให้ประเทศไทยอาจเสียเปรียบในการรักษาอธิปไตยในประเด็นคลิปเสียงสนทนากับฮุนเซนสะท้อนให้เห็นว่าเป็นผู้นำที่มีความอ่อนแอและขาดประสบการณ์การเจรจาระหว่างประเทศ พลเอกประวิตรเห็นว่าการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้สสทุกคนของพรรคพลังประชารัฐพร้อมร่วมลงชื่อยื่นขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้นำรัฐบาลแม้ว่าการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ยังไม่เรียบร้อย